สวัสดีค่ะทุกคนยามเช้า อยากเปิดอะไรแบบใหม่ๆมาอุ๊ยเปิดหน้าต่างรับลมหนาวก่อน โอ้ย อ้าวไม่หนาวละทำไมในห้องฉันหนาวอ่ะทำไมข้างนอกไม่หนาวแล้ววะ สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนท่านสวัสดีค่ะท่านสวัสดีค่ะไปชงกาแฟกันดีกว่า มดขึ้นอะไรเนี่ย อ่ะ ฉันยังไม่ตั้งน้ำร้อนอารมณ์เสีย นมหมดน่ะฉันไม่ได้ซื้อนมมา มดขึ้นอะไรเนี่ยฉันอยากรู้ เมื่อวานตอนทำความสะอาดห้องฉันทลายรังมดไปแล้วว่าเธอสงสารนางเหมือนกันนะนางน่าจะหาที่ใหม่แล้วเพราะตอนนี้นางมาบุกรุกฉันกลับแล้ว ระหว่างรอน้ำร้อนกินกราโนล่าไปก่อนละกัน อุ้ยทุกคนฉันลงเพลงใหม่แล้วนะเธอพอจะรู้นะคะเป็นเพลงรักแบบ feel แบบ Club Friday มากเลยอะ อยากทำเพลงคริสต์มาสเหมือนกันยังไม่ค่อยมีไอเดียอะไรเท่าไหร่เลย วันนี้ขอใส่กับน้ำผลไม้แล้วกันเธอเพราะว่าดิฉันไม่ใช่หลอดนะคะเต่าทะเลเนาะ กราโนล่าในน้ำผลไม้เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ก็แปลกๆอยู่นะกราโนล่าในน้ำผลไม้ ไปค่ะทุกคนน่าจะอีกสักพักค่ะกว่าน้ำจะเดือดไปทุกคนขอเป็นวันที่ดีค่ะสวัสดีวันอาทิตย์นะคะวันหยุดพักผ่อนฉันก็จะพักผ่อนเหมือนกันอากาศข้างนอกหายหนาวอ๋อมัน10 โมงกว่าแล้วไงมันก็หายหนาวแล้วสิฉันตื่นสายฉันขอโทษขอเป็นวันที่ดีค่ะเดี๋ยวกินกราโนล่าก่อน นี่ ขอเป็นวันที่ดีค่ะบ๊ายบาย